คอนเทนต์ What's in my car นะคะมีกล้องหน้ารถที่ไอฟิล์มตรงเนี้ยมัน
ค่ะ มันเหนียวหายไปแล้วความเหนียว
เหนียวหายไปแล้วอ่ะอันนี้ก็สำหรับความปลอดภัยของรถก็สมมติว่าติดอยู่ในรถ หรือว่ามีอุบัติเหตุต่างๆ
อ่า
ใดๆ ก็คือสามารถเอานี้เจาะกระจกปีนออกจากรถได้เลยหวี
ใช่
ซึ่งมีทำไมก็ไม่รู้
เออต้องม
งงเหมือนกัน
ี อืม
แหวนใครวะ
อ่ะ เอ้าแต่ผู้หญิงป่ะเนี่ยอุ๊ยตายละ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะมาเป็นคอนเทนต์ What's in my car นะคะอันนี้เป็นรถ
ค่ะ
Defender นะคะ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยบอกก่อนว่าใช้กันอยู่ก็คือมีเราแล้วก็มีเต้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเต้เป็นหลักนะคะ ก็เลยจะมาเป็น What's in my car ในเวอร์ชันรถ Defender ซึ่งของในอยู่ในรถซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของของเต้เราก็จะมาค้นกันว่าในรถมีอะไรบ้าง แต่มันก็จะมีของของเราด้วย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
มาเริ่มเราเริ่มที่ฝั่งเราก่อนละกันนะ
จ้ะ
ฝั่งเราตอนนี้คือเป็นฝั่งของคนขับรถนะคะ ก็คือฝั่งเราเนี่ยก็จะมีอย่างแรกเลยเต้เขาก็จะมีนี่สิ่งนี้ก็คือมันจะเป็นที่ใส่โทรศัพท์
อุปกรณ์เยอะเกิน
แล้วก็สามารถใส่แก้วน้ำก็ได้ หรือว่าจะใส่โทรศัพท์ก็ได้
อืม
คือเต้เขาก็จะเอาไว้สำหรับเวลาดู map ดูอะไรอย่างนี้ หรือว่า
อืม
บางทีกินน้ำกินซื้อกาแฟกินก็สามารถเอาแก้วน้ำใส่ตรงนี้ได้
อืมหืม
แล้วก็ต้องฝั่งคนขับอีกก็คือมีร่มก็จะมีร่มหนึ่งคันนะคะอันนี้จะเป็นร่มที่กดปุ่มปุ๊บออกได้เลย ใช้ได้เลยก็คือจะค่อนข้างใช้งานง่ายสะดวกนะคะ
อ่า สะดวก
ต่อมาข้างหน้ามีกล้องหน้ารถที่ไอฟิล์มตรงเนี้ยมันเหนียวหายไปแล้วอะความเหนียวมันหลุดก็เลยต้องเปลี่ยนมันก็เลยหลุดลงมานะคะ
มันเหนียวหายไปแล้วความเหนียวหลุดเลยหลุดออกมา
ซึ่งจริงๆมันจะอยู่ข้างหน้ารถนี้
เดี๋ยวต้องมาเอาไปทำใช่ไหมคะต้องซื้อใช่ไหม
ใช่ ใช่เต้เขาซื้อมาทีไรแล้วนางก็เอาไปวางแล้วก็
ยังไม่ได้มาติดทักที
ใช่ยังไม่ได้มาติด
สำคัญนะลูกกล้องหน้ารถอ่ะเดี๋ยวอย่าลืม
ใช่ ต่อมานะคะที่อยู่ตรงหน้ารถก็จะมี Easy Pass นี่
ค่ะ
Easy Pass นะคะ
อืม
ข้างหน้าตรงคอนโซลตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะวางของจิปาถะ
อ่า
ก็อย่างแรกก็จะมีแก้วน้ำกระติกน้ำ
ใช่เขาจะสำคัญมากเลยแหละตลอด
กระติกน้ำก็จะพกออกมา อันนี้ก็จะไม่ได้อยู่ในรถถาวรนะ ก็คือจะมีสลับสับเปลี่ยนของทุกๆวันที่ใช้รถนะคะ
ค่ะ ใช่ แม่บ้านก็จะจัดให้ทุกเช้า
ใช่ก็จะมีแว่นตา แว่นตานี่คือต้องมีติดไว้เลยนะคะ
อืม
แว่นตาหนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีครีมทามือ เผื่อแบบว่ามือแห้งมือแตก
อ่า
มืออะไรอย่างนี้
อ่า ใช
ก็จะสามารถหยิบได้เลยหรือว่าไหนลืมทาครีมออกมา
่ ค่ะ
แล้วก็สารพัดบัตรต่างๆนะคะ แบบบัตรเข้าหมู่บ้าน Easy Pass บัตรเติม Easy Pass แล้วก็บัตรน้ำมัน
อืม
แล้วก็จะมีสายสำหรับแบบชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็จะมีอันนี้ที่ใส่เหรียญแต่เขาก็จะซื้อเป็นแบบที่มันแบบ
อ่าอันนี้
organize มาเลย เพราะไม่งั้นบางทีมันจะแบบสเปะสปะอยู่ในรถมันก็จะแบบ
อ่า สเปะสปะแล้วก็แบบจะเหมือนทิ้งอ่ะ
อีเระเขะขะมาก
เออเออเขค่ะ
ดึงออกมาได้เผื่อว่าบางทีต้องใช้
เออ
อันนี้ก็สำหรับความปลอดภัยของรถก็สมมติว่าติดอยู่ในรถ หรือว่ามีอุบัติเหตุต่างๆ
อ่า
ใด ๆ ก็คือสามารถเอาอันนี้เจาะกระจกปีนออกจากรถได้เลย
ใช่อันนี้สำคัญนะคะตอนนี้ต้องมีไว้
ใช่อันนี้สำคัญ ใช่ แล้วก็มีปากกา
ปากกาก็ควรจะมีเพราะบางทีเนี่ยแบบเวลาออกไป่ข้างนอกอะไรเงี้ยมันต้องโน้ตอะไรเงี้ยนะรถทุกคันนี่มีหมดเลยนะปากกา
ใช แหวนใครวะ
อ่ะ เอ้าแต่ผู้หญิงป่ะเนี่ยอุ้ยตายละ
อันนี้ของใครไม่รู้เดี๋ยวค่อยถาม
อืม อืม
อ้าวเปล่าไม่รู้หรอก แล้วก็ต่อมาแว่นอันนี้น่าจะแว่นของคุณเต้เขาแว่นนะคะต่อมา
อืม
ในโซนเขาเรียกว่าอะไรอะกระบะเหรอ
เออในคอนโซล
คอนโซล
อ่า
ก็จะมีเมเป็นพลาสเตอร์นะคะ
พลาสเตอร์ เวลาเกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุ
อืมนี่อะไรคะ
อันนี้อะไรก็ไม่รู้ของเต้บอกแล้วว่ารถส่วนใหญ่ของในเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นของเต้ทั้งหมดมีพัดลมส่วนตัว
อืม อุปกรณ์ของแกจะเป็น เยอะอืม อืม
Baby Wipes อันนี้ที่ชาร์จพัดลมแล้วอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้
อืมอะไรก็ไม่รู้
ตรงข้างล่างก็จะมีที่เก็บด้วยนะคะมีทิชชู่แล้วก็ Baby Wipe ใช่
ที่ดู แห้งเอออืม
นะคะแล้วก็มีแมสติดไว้เลยเป็นกล่องเผื่อแบบฉุกเฉินเผื่ออะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ ที่แบบไม่ได้ลืมหยิบจากบ้านออกไปอะไรเงี้ยอ่ย่างน้อยๆเรามีติดรถไว้มันคือโอเคเพราะเราก็ยังมีความรู้สึกว่ายังต้องใส่อยู่อะแม่นี่นะออกไปข้างนอกนี่นะเดี๋ยวนี้คนไม่ใส่กันเยอะนะแต่มีความรู้สึกว่ามันหวาดอะยังไงก็ไม่รู้ใส่ดีกว่าเพื่อความสบายใจ
ก็จะติด ใช ต้อง แล้วก็มีนี้ถุงช้อปปิ้งสำหรับเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าซื้อของเข้าบ้านก็จะมีถุงอันนี้มันจะถุงแบบใหญ่มากๆของคาฮาร์ดนะคะก็เลยจะติดเอาไว้ในรถเอามายายหยิบมาหวีซึ่งมีทำไมก็ไม่รู้
อืม ใช่ ซูเปอร์ อืม ใหญ่มากอันนี้ใหญ่จริงๆดีมาก อืม เออต้องมีก็ลูกก็ต้องแบบว่าไว้ใช้เออ
งงเหมือนกัน มีทำไมก็ไม่รู้ <laughs> แต่ก็มีไว้เพื่อความสบายใจ
อืม ใช่ในคอนโซล
ข้างหน้านะคะ
นี่นี่
หมวกมีหมวกอันนี้ก็เผื่อไว้เผื่อไปไหนแล้วแบบต้องใช้ฉุกเฉินก็จะติดเอาไว้เลยในรถมีเครื่องฟอกอากาศที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว
หมวก อืม ก็ติดไว้
แล้วก็ ยังมีแม็กซ์ด้วยแล้วก็มีพวกแบบเอกสารต่างๆเนาะข้างๆมีไหม
อืม มีร่มอีกคันหนึ่ง
มีร่มอีกคันนึงคนละคันกับเต้
ใช่
นะคะ
นี่ค่ะที่รองชักโครก
อ๋อ ใช่อันนี้สำคัญมาก
อืม
อันนี้ที่ลองสำหรับเวลาไปเข้าห้องน้ำตามที่สาธารณะเช่นแบบว่าปั๊มหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกมากแล้วก็เพื่อความสะอาดอะเนาะก็เลยแบบ
ใช่ใช่ความสบายใจของเราแหละอืม
ใช่เราก็เลยจะติดไว้ในรถเลยเผื่อเวลาไปต่างจังหวัดหรือแล้วก็ในโซนข้างหลังตรงนี้ก็จะมีแค่ถังขยะคือรถอะค่อนข้างที่จะของน้อยมากเพราะว่าเต้จะเป็นคนที่ระเบียบค่อนข้างที่จะระเบียบมากก็เลยจะไม่ค่อยเอาอะไรที่แบบ
ใช่ อ่ะ อืม มาก ใส่ให้มันรกรุงรัง
ใส่ให้มันรกรุงรังอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากของที่จำเป็นจริงๆอืม
ใช่แล้วก็จะมีเนี่ยเขาก็จะมีไอที่ไว้ให้มี
อ่า ไว้ให้แม่ ใช่
ดู iPad มันก็จะเป็นเหมือนวาง
เอา iPad แบบยึดน่ะยึดไว้อะไรอย่างเงี้ย
ยึดไว้กับที่รถอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ตรงเบาะนี้เพราะมีเขาจะนั่งฝั่งนี้เป็นหลัก
ใช่ใช่ อืม ใช่
เดี๋ยวพาไปดูตรงโซนข้างหลังรถกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะว่ามีอะไรบ้างป่ะ
ไป ต่อมานะคะอันนี้อยู่ในหลังรถนะคะหลังรถก็จะมีของอ่ะอย่างที่หนึ่งอันเนี้ยไฟ
ใช่ คือไฟ
อ่ะขออนุญาตเอาลงมาให้ดูก่อน
ดีมากเลยอ่ะอืม
อันนี้เป็นไฟที่แบบเต้เขาเอาไว้ติดในรถนะคะเพราะว่าเผื่อบางทีแบบอยู่ข้างนอกที่แบบมืดๆอะไรเงี้ยแล้วเอาของใส่รถแล้วมองไม่ค่อยเห็นเขาก็จะมีติดรถไว้ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะมันจะอยู่ตรงนี้
อืม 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 มันเป็นแม่เหล็กเหรอคะลูก
อยู่ในกระเป๋าใช่
อุปกรณ์เสริมใช่ไหมซื้อมาอืม
มันเป็นแม่เหล็กใช่อุปกรณ์เสริมต่อมาอันนี้ก็ไฟฉายอีกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะมีพวกไวป์ต่างๆอันนี้เป็นแอลกอฮอล์เป็นเดตตอล
อืม อ่าฮะเยอะแยะไปหมดอ่ะ
แล้วเขาก็จะมีหนึ่งลัง ตรงนี้นะเอาไว้ของต่างๆของเขา
อ่า อ่า สีป้าถะ
จิปาถะ
อืม
ก็มีเนี่ยที่ใส่แก้วตางๆ
อื่ม
มีเครื่องดื่มนิดหน่อยนะคะ ที่ไม่สามารถโชว์ได้
อืม อืมอืมอืม
นะคะแล้วก็มีถุงอันนี้สำหรับเวลาไปช้อปปิ้งแต่เขาก็จะมีสำรองไว้
อ่ะอ่า อืม
มีถุงพลาสติกอันนี้นะคะ ถุงขยะเผื่อว่าเราต้องแบบใช้ถุงเก็บอะไรนู่นนี่นั่น
ถุงขยะอ่ะ ใช้อืม หรือไม่ก็ใส่ถังขยะอ่ะครอบถังขยะอีกทีหนึ่งใช่
ใช่ แล้วก็มีผ้าเย็นปกติน่าจะไปตีแบตไปอะไรเงี้ยเผื่อว่าก่อนทำความสะอาดก่อนขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แล้วก็มี wipes แอลกอฮอล์อีกอันนึงตรงนี้ก็คือเป็นคนอนามัยจัดมากนะ
อืม ใช่เยอะแยะไปหมดเลย
เยอะแยะไปหมด
เนี่ยไว้จนไม่รู้กี่อันเนี่ยเต็มไปหมด
ใช่ ถือว่าเป็นคนที่รถไม่ได้รกเลยเนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ
ใช่ใช่
What's in my car ในรถ Defender นะคะ
ค่ะ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้
อ่า
เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย